พร้อม ศูนย์ต่อศูนย์ ตะกร้อ พร้อมนะครับศูนย์ต่อศูนย์
ก็ศูนย์ต่อศูนย์ครับผมเอาเสิร์ฟกินหนึ่งบางชันนะครับผม ดูครับผม
ศูนย์ ตะกร้อออกต่อศูนย์
ไปแล้วครับผม ไม่เกี่ยวครับ คุณจะเห็น
ออกอยู่
โยนหลังมาครับน้องบอลยกเข้าไป ยกหล้นครับลูกนี้ ย้ายเกี่ยวได้ครับผม หนีไม่
หนึ่งต่อศูนย์
ก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับผม โยนหลังมาน้องบอลยกขึ้น ติดเกี่ยวครับ คุณหนึ่งเกี่ยวคุณหนึ่งไม่เกี่ยวเนาะ
ศูนย์
ไม่เคยหาความเสียยาเราจำอย่างแห้ง นี่แล้วมีลูกเสือพ่อไหมเกณฑ์มัน ขนาดหล่นแล้วมัน เห็นบอล
เสียยะกับบอลน้อยได้แต้ม
โอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
ยกตายแล้ว คุย ซื้อได้กินเยอะ ซื้อได้กิน
จะได้กิน
ไม่กิน
เปลี่ยนทรง
แต้มหนึ่งต่อสองนะครับ เรียบร้อยครับ
เสียยะ
นะครับขอนแก่นยังต่อสามสองครับไม่มีคนรอง
พร้อมครับ แต้มเท่าสอง
บอครับปาเตีย
ต่อสอง
เดี๋ยวไปนะครับ เรียบร้อยครับ ตีไม่พ้นครับเรียบร้อยครับ แต้มสามต่อสองครับสามต่อสอง สี่ต่อสองนะครับไปนะครับ
นักกีฬาครับสี่ต่อสอง
ต้องบอกว่าเกมตีฝั่งนะว่ามีขอนแก่นเกี่ยวลูกสองลูกนะครับ
ต่อสี่
ดูเต็มยกลูกนี้ครับ สวยมากครับเรียบร้อยครับ
เปลี่ยนส่งครับนะครับแต้มสี่ต่อสอง
แต้มสี่ต่อสองนะครับ ยกมาลูกนี้ โดนอีกแล้วครับ ไว้ห่าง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 เจ้าหนึ่งสั่งมันเท้าขึ้นอยู่สูงไว้หน่อย โอ้ยเปิดได้ครับเสียยาก ว่าไงครับลูกนี้หล่นครับเจ้าหนึ่งครับ เอาครับล้นอีกไหมล้นอีกเจ้าบอลน้อย
ต้องบอกว่า
เปลี่ยนส่งครับ
ต่อสี่ครับเสียแต้มนะครับสำหรับ
ยกมาลูกนี้ครับสับนะครับ นะครับถ้า อยู่ตัวครับเพราะว่าเกมแรกเสียนะครับเกมสอง ได้รองสามหนึ่งมาก็เลย ได้ยิงเปล่านะครับ
ต่อสองนะครับ
ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ต้องบอกว่า
เปลี่ยนส่งครับ
เมื่อกี้มาตาแม่นตัวครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
ตาแม่นตัววาสิมาครับตาแม่นไม่ได้มาครับ ก็เลยไม่ได้มาครับ
แต้ม สี่ต่อสอง
แต้มสี่ต่อสองครับ
ต่อสองครับ
ลูกนี้นะครับ ยกมาดีนะครับ ล้นครับพวกนี้ครับ ใส่ครับ น้องบอลยกเสียครับพวกนี้ครับ นี่ครับต้องบอกว่าเกมตีฝั่งนั้นนะต่อสองครับ ยกเข้านะครับพวกนี้ครับ ติดหมดเลยครับ น้องบอลยกเสียครับ
พี่ต้นหัวมาโดนหัวเจ้าบอล
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับน้องบอลครับนี่
เปลี่ยนส่ง ต่อห้า
สองห้านะครับ แต้มสองต่อห้าครับยกมาลูกนี้ นี่ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ยกเข้านะครับฝั่ง
ต่อสอง
เลิกว่าเหรียญโยราคากับไปแกเราเหรียญมาบุครับ ไป
เสีย เปลี่ยนส่งครับ ห้า
สองต่อห้าครับผม น้องบอลเปิดได้ยกเข้าไป เรียบร้อยดีครับผม
เปลี่ยนส่ง
บารมีปาเตียนะครับ เปิดได้ยกได้เอ้าโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
เพื่อจะได้มีคนบังครับ
ต่อห้า
อีตนเสิร์ฟมาอีกนับ อีเสียว ออกนะครับผม
แล้วก็ออก เปลี่ยนส่งครับ
ปิยะเสิร์ฟไป
เปลี่ยนส่งครับ
เสิร์ฟฝั่งนู้นไม่ค่อยมีลูกเสิร์ฟนะครับผม
เปลี่ยนส่ง ห้า
ได้ครับ
ครับสองต่อห้า
สองต่อห้าครับน้องบอลเปิดได้ ยกได้ หยอดลูกนี้โอ้โห
ส่งครับ ต่อสอง
วันนี้มาถ่ายทอดสดครับขออนุญาตทุกคนนะครับผม
เสีย
ติด
สอง ต่อห้า
สกอร์สองต่อห้าครับผมมาชมต่อครับ เสิร์ฟมาง่ายครับตรงนี้บอลน้อยเปิดได้ยกได้ ไม่รอดครับตรงนี้ อ่าต่อสอง โอ้โหลูกนี้วิ่ง วิ่งมาได้ไงครับลูกนี้ ขออนุญาตเอง ติดเกี่ยวนะครับโอ้โห ไม่ไม่ลงครับ สองต่อห้า
เปลี่ยนทรงครับ
เปิดได้ครับลูกนี้หนึ่งบางชันยกไปไหน ล้นนะครับลูกนี้ล้นนะ
เปลี่ยนทรงห้า
โอ้โหติดเกี่ยวแล้วนะครับผม
เปลี่ยนทรงครับ ต่อสอง
ห้าต่อสองครับ
ต่อห้า
เปิดได้ครับลูกนี้ ยกเข้ามา
เปลี่ยนทรง
ห้าต่อสองเหมือนเดิมครับ อยู่หรือเปล่า กระชากเองครับ โอ้โห
เออ
ลูกนี้ตีกินนะผมนี่ครับโอ้โห
ต่อสอง
หกต่อสองครับผม เปิดได้ยกได้ ติดเกี่ยวแล้วครับผมติดเกี่ยวแล้ว
เสียสุพรรณกับบอลน้อยได้แต่
ขอนแก่นกับทีมบุรีรัมย์นะตอนนี้เป็นเจ้าหนึ่งยังมี
ยกเข้าไป ติดเกี่ยวฟาวอีกครับ
ตะกร้อไป
ครับเปิดลำเจ้าหนึ่งครับ
นี่ครับ ได้ ติดเกี่ยวแล้วครับโอ้โหพี่ยะเกี่ยวแล้วครับตรงนี้
พิยะพิยะ
นี่ครับ
โอ้โดนเจ้าหนึ่งเกี่ยวครับทำไมเกี่ยวง่ายอย่างวะ
ติดเกี่ยวแล้วครับผม
เสีย เป็นทรง
ครับผม ขอบคุณสำหรับที่นี่นะครับผม โอ้นี้ยกล้นนะครับผม ติดเกี่ยวแล้วครับโอ้โห หนึ่งบางชันยกไปไหนครับ
ได้ไหมพอดีครับลูกนี้
พี่ต้นบางพลีกันหนึ่ง ต่อแปด
พี่ต้นเสิร์ฟไปครับ โอ้โห
เปลี่ยนทรง
แปดต่อสามครับผมตอนนี้ เสิร์ฟข้ามมาให้เฉยนะครับผม ดูว่าพี่ต้นจะตีกินหรือเปล่าไม่กินนะครับถ้าตีแบบนี้ไม่กินแน่นอนครับ
เสียสาม
เก้าต่อสาม
ยกล้นอีกแล้วครับผม ไม่รอดครับตรงนี้ สิบต่อสามครับผม
ต่อสิบ ต่อสาม
ก็เราสอบยุลานอยู่
เกี่ยวอีกนี่
เปลี่ยนทรงครับต่อสิบ
โอ้โหออกก็รับนะครับ โอ้โห ดูดิ
ตะกร้อออก
ประชันบล็อกกัน
ใช่ครับบางมีบอกครับ
เปลี่ยนทรงครับต่อสิบ
สามสามต่อสิบครับตอนนี้น้องบอลเปิดได้ ยก ไม่รอดครับตรงนี้
ตะกร้อดีสาม
ตีสุด
แล้วเราตีดีครับนี่ โดนแล้ว
บอกแล้ว หล่นเลย
เปลี่ยนทรง
เลย
สามต่อสิบ
ว่าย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 ทุย ไอ้ทุย ที่พี่ยืนไง ลบบอลยังไงมัน
เปลี่ยน
ลองในเว็บมาจะออกตัวได้ถามครับ
ไปแล้วครับลูกนี้
ตรงนี้น้ำมันแพงครับต้องออกตัวก่อน
เปลี่ยนทรงครับ
สองพันจะแบ่งไหม
แพงแพง
ผมเนี่ย ไม่ต้องถามนักการครับผมแบ่งเลยครับ
แม่กล้าแพงบ่
แบ่งไหมครับผม
แม่ราคาไหนแม่ราคาไหนแค่นั้นละ
ออก
จะให้ราคาไหนมาเลย
ออกตัวมาครับผมต่อสองครับผม
ราคาไหนมาเลยจะแบ่งราคาไหน จะแบ่งราคาไหนน้ำใจข้างในมาสองพันนะครับดูครับว่าจะแบ่งไหมครับ
สิบ ต่อสาม
เสมอบุรีรัมย์มา
<laughs> ให้ตายเถอะไปเลย
ไปใครไปมานะครับถ้าเสมอบุรีรัมย์
ไม่ครับตาแมนรู้อยู่ครับว่าขอ
เสียยะสุ
หิวเบียร์ครับ
ขวาลงนี่ลูกพี่
ออกไหมครับแค่นั้นแหละจะออกราคาไหนก็ออกมาครับ
โอ้โหบอลลงให้เสือครับลูกนี้
เปลี่ยนทรงครับ
เงียบเลย
ครับเซียนนี่ถอดเสื้อหมดแล้วนะครับผมร้อนครับเซียนตายหมดครับมวยต่อตายหมดครับวันนี้
ร้อนครับ
ต่อสาม
สิบเอ็ดต่อสามครับผม แบ่งแอดไปคนละร้อยพอคนละร้อยก็เอาครับผม
คนละร้อยก็เอาครับเบียร์แพงกันมาดิให้เท่าไหร่แค่นั้นแหละ อยากกินเบียร์เนี่ยตาแมน
เปลี่ยนทรง
นี่ยังไม่บวกนะครับอยู่ตัวครับแอดมินเล่นเสียไป สองสามพันนะครับเพิ่งได้คืนมาครับ ใช่โอเคครับขอบคุณตาแมนนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับ
ได้ได้โอ้โห ขอบคุณครับโอ้โห
ตาแมนบ้านไผ่นะครับแต้มตามสิบต่อ
เปลี่ยนทรงครับ
สิบเอ็ดต่อสามครับผม
ต่อต่อคุณก็
เมื่อกี้ไม่ได้เป็นแต้มนะครับ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหนี่ครับ
สิบสองต่อสามครับผม
เสียยะสุ
ขวาเสือวิว ไกลอีกแล้วครับตรงนี้ ติดเกี่ยวครับโอ้โห
เรียบร้อยนะครับจบเกมนะครับผมจบเกมนะครับ
เยี่ยมครับผม คุณน้องบอล
ขอบคุณตาแมนนะครับขอบคุณตาแมนบ้านไผ่ด้วยนะครับแบ่ง
การแข่งขัน เป็น